สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin นะครับแล้วก็เหรียญมีมต่างๆนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เวลาหกโมงยี่สิบเก้านาทีนะครับเดี๋ยววันนี้คิดว่าเช้านี้นะครับจะลงอย่างน้อยๆ สองถึงสาม คลิปนะครับเพื่อนๆคนไหนที่รับฟังอยู่ก็สามารถไล่หาดูในช่องผมได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิด พูดคลิปยาวไปนะครับอาจจะไม่มีคนดู นะครับเยอะนะครับผมหรือดูไม่ครบนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามซอยคลิปให้นะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเป็นแค่แนวทางและให้ความรู้เกี่ยวเรื่องของกราฟนะครับผมก็ ให้เพื่อนๆไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมก็ศึกษาข้อมูลแล้วก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ โอเคเรามาดูกันเลยนะครับตอนนี้นะครับราคา Bitcoin ก็ได้ทำจุดสูงสุดในรอบของเดือนที่ผ่านมานะครับก็คือ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับดอลลาร์นะครับผมก็อยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวมาดู time frame ของ วันนี้เลยนะครับวันนี้เลยนะครับก่อนเจ็ดโมงเช้าตอนนี้หกโมงสามสิบนาทีนะครับเขาก็ได้พุ่งขึ้นมา ที่ ตรงนี้นะครับผ่านแนวต้านนะครับยอดของยอดก่อนหน้านี้ก็คือ สี่หมื่นสองพันสองร้อย นะครับตัวนี้ หนึ่ง สอง นี่คือ time frame หนึ่งชั่วโมง นะครับก็ test ตัวขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับนี่คือกราฟของ Bitcoin ถ้าเป็นของ Bitcoin ไทยก็อยู่ประมาณสักหนึ่งล้าน สี่แสนนะครับหนึ่งล้านสี่แสน หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับ เราจะมาดู time frame ใหญ่ก่อนเลยขั้นก่อนเลยนะครับ time frame ใหญ่ก็คือ time frame หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนมีลักษณะรูปทรงแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ คิดต่อเลยนะครับคิดต่อเลยนะครับว่าเราสังเกตพฤติกรรมที่ผ่านมาของเขานะครับ หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนลงมานะครับหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนลงมานั่นหมายความว่าขอลงมาสามเดือนลงมาสามเดือน การขึ้นของเขานะครับ pattern ตรงนี้นะครับที่เราดูไว้หนึ่ง สองนะครับแล้วเราดู จะขึ้นต่ออีกสองเดือนได้หรือไม่นี่นับเดือนนี้เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนสอง เดือนสามแท่งแดงเดือนสี่ เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสาม แท่งแดงเดือนสี่อะไรได้หรือเปล่าเนี่ยเราเราเราฝึกฝึกดูนะครับถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับผมคิดว่าให้มันปิดแก็บตรงนี้จะดูสวยงามมากๆเลยนะครับผมจะเป็นแท่งเขียวเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วก็แท่งใหม่เกิดขึ้นแบบนี้นะครับก็ อาจจะ new high ไปหลักแสนได้นะครับผมนะหลักแสนดอลลาร์ได้นะครับถามว่าแนวรับอยู่ตรงไหนก็เนี่ยครับก็ลงมารับ แล้วที่ผ่านมานะผม สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน นะครับประมาณนี้ นะครับก็สวยมากนะครับเดี๋ยวดู time frame ของ Week กันหน่อยนะครับ ดู time frame ของ week นะครับ แล้วก็ดู time frame ของ week นี่ time frame day time frame week ถามว่ากลับตัวชัดเจนหรือยังนะครับ week นี้ก็คือเรียบร้อยนะครับ เมื่อวานเกิด price action นะครับ ก็ จะมองเป็นกลไกจะเป็นลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับนะครับ นะครับอยู่แบบนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตไว้นะครับ นี่เรียกว่าจุดกลับตัวที่เขาเรียกกันนะ อาจจะเป็นลาก หนึ่ง สอง สาม สี่ วิก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ วิก็ได้ ห้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ก็มีโอกาสนะครับ หรือมามาจนโซนแนวต้านตรงนี้ก็ได้นะครับฝึกดูแนวต้านก่อนหน้านี้จากแนวต้านกลายเป็นแนวรับเนี่ยโซนนี้นะครับก็ ห้าหมื่นแปดร้อยนะครับ แล้วก็วันนี้อาจจะขึ้นมา test หลักลักษณะแบบ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูแบบนี้วันนี้วันจันทร์เลยนะครับผมนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ก็ได้นะครับ ถามว่าย่อก็มีโอกาสย่อได้นะครึ่งแท่งนะครับ แต่ทิศทางแท่งเทียนก็เป็นเทรนขาขึ้นกับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ ตัวต่อไปผมจะไปดูของ Dogecoin นะครับ Dogecoin ก็ตามจุดสูงสุดด้วยเช่นกันนะครับ ถามว่าเขามีอยู่ในเทรนนี้นะครับ ห้า บาทตอนนี้เป็นห้าบาทสิบนะครับห้าบาทหนึ่งของราคาไทยนะครับ ผมเมื่อเทียบกับในกระดานเทรดนะครับนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ได้หรือไม่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ได้หรือไม่เรามาหากันนะครับ จุดกลับตัวเป็นแบบนี้ได้หรือไม่ ถามว่าถ้าเขาขึ้นกลับไป test ก็น่าจะวิ่งไปหาเส้นไก่เส้นประตรงนี้นะครับ เพื่อนๆประมาณสักต้องกลับเทรนประมาณสัก ศูนย์จุดสองสาม นะครับ ตอนนี้ ศูนย์จุดหนึ่งห้าสาม อยู่นะครับ ก็สำหรับ Dogecoin นะครับ ตัวนี้ก็ หลายคนก็ติดดอยอยู่เยอะนะครับผมนะครับ ก็รอบใหม่ก็เก็บของกันแล้วนะครับผมนะ ก็ถามว่ามีโอกาสขึ้นไปตรงไหนครับเพื่อนๆตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยครับแนวต้าน ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ดอลลาร์นะครับผมนะครับ ก็มีโอกาสมากๆเลยนะครับผมถ้าขับเทรนแบบนี้ก็ทุกตัวถ้าเกิดพี่ใหญ่วิ่งครับทุกตัวก็จะวิ่งตามเช่นกันนะครับผม ระหว่างทางมีย่อบ้างนะครับ ย่อในการขึ้นนะครับผมส่วนตัวต่อไปตัว Baby Doge นะครับ Baby Doge ก็ สี่พัน นะครับ พยายามยืนรักษาฐานอยู่โซนนี้นะครับ time frame week ก็เหมือนกันนะครับ time frame week หนึ่งสัปดาห์ก็อยู่ประมาณสัก โซน สี่พันสามสิบหก นะครับ ตอนนี้ เรียกว่าก็สวยงามนะครับ week นี้สามารถปิดแท่งเขียวเป็นแบบนี้ได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นกันต่อนะครับ ประมาณสัก สี่หมื่น ประมาณสัก สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย นะครับผมในเรื่องของ Baby Doge นะครับ time frame ของ Day หนึ่ง Day หนึ่งถามว่ามีโอกาสขึ้นมา test ตรงไหนได้บ้างวันนี้ก็อยู่โซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ สี่พันสามร้อย สี่พันสามร้อย หรือแถวๆ สี่พันหกร้อย นะครับสำหรับตัว Baby Doge นะครับตัวต่อไปผมจะดูของ Kishu นะครับ Kishu ก็ สองพัน นะครับเป็นดังแนวรับแล้วก็แนวต้านนะครับก็ก็เช่นกันนะครับถามว่า test ได้ตรงไหนก็ต้องกลับตัวขึ้นมาผ่าน สองพันสามร้อย ไม่ได้ แล้วก็จะบินไปแถวๆ สองพันห้าร้อย ตาม step นะครับแล้วก็ สองพันแปดร้อย แล้วก็ สามพัน นะครับใน step ต่อไปนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นของเหรียญของชิบะอินุนะครับชิบะอินุก็ตอนนี้อยู่ สองพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ ก็โอเคขึ้นขึ้นมาร้อนแรงเช่นกันนะครับผมนะขึ้นมาร้อนแรงเช่นกัน time frame ของ ขึ้นขึ้นมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็ได้พุ่งขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอเค สุดยอดมากเลยนะครับ แท่งนี้นะครับ สวยงามมาก ถามว่าแนวต้านเขาจะวิ่งไปหาแถวๆตรงไหนก็ น่าอยู่ประมาณสักโซน สามพัน นะครับเพื่อนๆนะสำหรับตัวชิบะอินุนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวของ GLMR นะครับ GLMR เพิ่งเข้าตลาดมาทำจุดสูงสุดอยู่ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็ขับเทรนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ทุกตัวเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดบิตคอยไปทุกตัวก็จะไปนะครับ ตัวต่อไปจะไปดูของ AXS AXS ก็กลับตัวร้อนแรงกว่าตลาดเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีพื้นฐานที่ดีมากนะครับ ก็อาจจะก่อนหน้านี้ปีก่อนๆปีที่ผ่านมานะครับเขาก็ขึ้นร้อนแรงนะครับ ก็บวกได้ดีกว่าตลาด ดังนั้นแล้วเมื่อลงตามตลาด แต่ถ้าเกิดตัวไหนที่มีพื้นฐานที่ดีและก็มีปันผลหรือ staking ได้เยอะๆ มันก็พร้อมที่จะวิ่งขึ้นกับแรงกว่าก่อนไกลได้เช่นกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ หกสิบแปด ดอลลาร์แล้วครับผมนะ หกสิบแปด ดอลลาร์ก็ ตาม frame ของเดือนนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแต่ว่าขึ้นไปเก็บตรงไหนก็ เจ็ดสิบสอง บาท แล้วก็ step ต่อไปก็ เก้าสิบสาม นะครับ ก็ขึ้นตามลำดับนะครับ โอเค ก็มาอัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมในสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูครับของไทยให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ผมยังไงก็ อย่าไปกังวลมากนะครับ อย่ากังวลมาก ถ้าเกิดติดดอยก็ทำยังไงได้ เราเลือกลงทุนแล้วเราก็ต้องฝึกทนให้ได้นะครับ แต่ในเมื่อพอเป็นขาขึ้น อย่าไปขายซะก่อนละครับ เพราะว่าตอนทนทนได้นานนะครับ ติดติดดอยนานนะครับ แต่เวลาขึ้นได้มาถึงต้นทุนแล้วก็รีบขาย สุดท้ายมันก็วิ่งแสกหน้าไป ก็ต้องหาประสบการณ์กันเอาเองนะครับ ผมเองก็บอกได้ไม่หมดนะครับนะครับ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับ <laughs> ที่ยังติดตามผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมอ่าหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ก็ถือมาทักทายตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะรีบลงคลิปให้เยอะๆบ่อยๆ ถี่ๆมากขึ้นนะครับ จะเหมือนเดิมนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ